คิดถึงพี่เล็กอ่ะ
มีอีกคนนึง
ใครป้า
โน่นด้านโน้นเขาคือพี่ใหญ่ทวีศักดิ์ไปสวัสดีเขาสิลูก
พี่ใหญ่นะ
พี่ใหญ่
โอ้โห
คุณพ่อครับ ผู้หญิงคนนี้เป็นใคร
อ๋อคนใช้ในบ้านลูกวรพิษ
นางวรพิษใช่หรือเปล่า
วรพิษที่เด็กๆผอมๆอ่ะ
นางวรพิษ ไปให้ไกลเลยนี่คือพระศรีสงคราม
โอ้
ไปไป
ไป
ทำไมพี่ใหญ่
คุณหญิงผมหน้าโดนไล่แห่
ใจเย็นลูก
เขาไม่เอาใครอย่าไปยุ่งกับเขาลูกคนนี้ก็ไม่เอาใคร
เขามีเยอะถามแล้วครับ
เปลี่ยนคนมาใหม่
อันนั้นมันหกแล้วเอามาใหม่นะคะรอสักครู่นะคะลูก แพรวพันธุ์ เอาน้ำให้ป้าหน่อยลูก
ไม่ต้องกลัวครับคุณใหญ่คุณเล็กครับบ้านเราอะเด็กเยอะ
แล้วดูเขาเดินดูเขาเป็นตัวอย่าง
มึงดูเนี่ย เขาเดินรู้จักมองตาม้าตาเรือได้เดินเห็นไหม
ทางนี้ลูกเห็นไหม ฝึกมากับมือคนนี้ฝึกมากับมือ
น้ำมาแล้วจ้ะ
มึงนี่ซุ่มซ่ามตั้งแต่เล็กจนโต
แพรวเอ้ย